เอ้าเฮ้ยสวัสดีครับคุณด้วยครับอยู่ผมเหมือนเดิมนี่ผมเล่นเกม Plant vs Zombie ภาคที่2นะครับ แล้วก็เราก็เล่นต่อจากเรื่องการที่ได้พืชมาใหม่ครับ พืชอะไรวะดอกพิมโรสมั้ง คือมันชื่อถ้ามันดอกชีวิตจริงคือดอกพิมโรสนะครับเป็นดอกพิมโรสสีม่วงมีหลายสี ในเกมก็จะเป็นชื่อหนึ่ง นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นต่อนะครับ ก็อีกไม่กี่ด่านก็จะจบแล้วก็ถ้าจบหน้านี้ก็ ก็จะเล่นอะไรนะPlant vs Zombie แบบรวมร่างกันคือ Fusion Mod ก็เล่นในนี้จบก็จะเล่นภาคนั้นต่อเลยเห็นคนโหวตมากันเยอะมาก ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็9คนเนาะถือว่าเยอะกว่าไอ้อะไรวะที่ผมนั่ง2 choice เนาะ ก็ เกม Plant vs Zombie Fusion Mod กับเกมอื่นๆนะก็ คนที่ได้โหวตเยอะสุดก็ Fusion Mod เขาก็จะเล่นต่อเลยก็เรามาเล่นกันเถอะก่อนที่ ทุกคนจะดูผมเล่นอย่างต่อที่ด่าน25นี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับทีนี้ก็เล่นต่อเลยครับนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่เฮ้ยรุ่งหมดเดี๋ยวก่อน จะมาตรงกลางใช่ไหม
The zombies are coming.
ตรงนี้ก่อน ตามมา แอบนี้กันเลยกันนะครับ ตัวเล็กมา ไม่ให้เราใช้แครอทง่ายๆ ก็เกลียดยายแก่นี่ เร็วเข้าเร็วเข้าแครอท ตายฟรี ยิงยิงยิงตุ้มสามแฉกเอ๊ะ สามแถวครับโดนทีสามแถว ตุ้ม นี่หายหมดเกลี้ยง อ๋อ เฮ้ย โอเคโดน ตีแบบนี้ก่อนครับ โจมตีมันโจมตีมัน ไม่เกิน โอ้ไม่นะ ไม่เกิน ไปเลย ที่หมด มันจะง่ายนะแต่ยาก ยากอยู่เพราะว่าพืชเรามัน เลเวลมันน้อยเกินไปครับ โอ้โหเราก็เรียนไปตรงนู้นน่ะ ทำไมวะน่ะ ก็ได้อยู่ ตีมันจะตีมัน เออเรียบร้อยจบ ไปกดผิด เรียบร้อยครับก็ได้นี่มา เงินไม่จะถึงหลักหมื่นแล้ว เอาครับชิ้นส่วนพืช อุ้ยคือตอนเราก็จะอัพ เวลไปขั้น2แล้ว ต่อครับต่อ โอ้ยพี่เบิ้ม ตอนนี้ รู้สึกเหนื่อยงานนี้ มันจะรอดไหมเนี่ย เอาวันนี้มันไม่มีกว่า ตอนนี้มาความเอาความบุรุษ ไม่ต้องก็ได้มั้ง ทีนี้ดีกว่า ดอกทานตะวันอยู่ไหนวะ มา เรียบปึ้ง ตึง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  ตึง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 มาละ ปลูกต่อ ปลูก ตรงนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเข้า <laughs> ฮ่าผู้ปากถูกด้วย ร้อยไอ้หนุ่ม แกไม่รอดแน่ ต้นน้ำของฉัน เดียวตายเลยครับ นี่เลย จะมีหนีก็ตามเถอะก็เป็น ข้าทำได้เหมือนกัน โอ้โหไม่มีตรงนี้เลยรอ ก่อนเลย ตีมาย้อนกลับ ตีมากันพาบอกเลย นี่ครับรออะไรครับ มัน เกือบแม่ง ตรงนี้ดิ อืด ไวเกินไป มาเยอะจริง ไม่มาเยอะเกิน เฮ้ยไอ้นั่น เอาให้หมด วางไปตีไป ไม่โดนแล้ว มันโอ้โหแม่งทีเดียว รำคาญที่ไหนเอาให้หมดไป ย้อนกลับย้อนกลับครับย้อนกลับ ย้อนกลับไปก่อน โอ้โหแม่งหายหมดเลยแม่งชนทีเดียวพังอ่ะโคตรโกงอ่ะ โกงเกิน มาซะ เฮ้ย แม่งตีทีเดียวตายอะไรวะน่ะ มาทางนี้โจมตีได้อันหลัง3ตัวใช่ ย้อนกลับผมย้อนกลับก่อนพ่อหนุ่ม เพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบ โอเคตายหนึ่งเดียวเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว ตีโจมตี ปึ๊บ เรียบร้อยครับเกือบแล้ว เสียตังค์ไปมากแต่ก็ได้ตังค์คืนอยู่นิดหน่อย โหยากจริง แม่งเริ่มยากแล้วผมต้องเอาจริงบ้างละไม่งั้นแม่ง ไม่ได้ผมต้องใช้พื้นที่ตัวที่โหดสุด ทุกคนคิดว่าผมไม่เคยมีตัวโหดจะมีนะแต่ไม่ค่อยอยากใช้ว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาอีกละโอ้โหขาเลื่อน โห100 ครั้งเลยเหรอแม่งชอบขยันให้เล่นจังวะ มันเล่นนานนะไอเนี้ย จริงมันก็ไม่ยากหรอกแค่แบบ มันนานอ่ะเข้าใจไหมกว่ามันจะครบ100ครั้งอะเห็นไหม โคตรเยอะเลย ตรงนี้ นึงนะ ขอเป็นอย่างอื่นก่อน ตอนนี้มีแตงโมว่ะ นี่ก่อน มันต้องเอาตัวอันนี้ของเราก่อน เลเซอร์เลเซอร์ ดี ดีแท็ก โอเคเราได้ตัวนี้มา3อันละ เออใช่3อันดูละ นี่เห็นไหม นี่ อุ้ยอุ้ยได้นะเนี่ยทำได้ทำได้ เออยังไงต่อวะนี่ นี่ นี่ โอ้โห มา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บครับแล้วก็อึ๊บ นี่อย่างเยอะครับ ครับ เยอะอ่ะอันนี้เลเซอร์ ทำไมสิ ไม่นะไม่นะ เติมตรงนี้ เราเปลี่ยนเป็นยังไงดีกว่าไม่งั้น ไม่ไหวแน่ การจัดการ นี่เป็นช็อต ช็อตช็อต เผามันเผามัน นี่อันนี้ เลื่อนลง อันนี้อันติ เลื่อนลง เตียน ไป อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองขึ้นข้างบน ลงล่าง อันตี ว่างนี้ก่อน นี่อันตีเอ้าแม่งเลื่อนผิดมีอันตีก็ได้ข้างบน มีอันตี เอาเสร็จแล้วจบโคตรเร็ว เร็วมาก โคตรเร็วเลย ร้อยเดียวยังเร็วจัดเดี๋ยวก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะประมาณ8 นาทีได้ นี่มา เรามีให้เก็บ 3,000 แสงดวงอาทิตย์มารอบนี้ผมจะใช้พืชโหดละ นี่อะไรวะน่ะเยอะจัด เยอะจัดเยอะมากเลย อันนี้ ก็ เรานี้ใช้เป็น อะไรดีวะ เป็นนี่ดีกว่ามา โปรแกรม อันนี้ดีกว่านี่ดีสุด เหนือระเบิดไม่โกงไปอันนี้ดีกว่า ก็ดีวะ เรามีแตงโมกับ ไอ้นั่นอยู่นี่ อันนี้ก็ได้นะ กำลังนึกอยู่ว่าเอาอะไรดี โอ้นี่มันจะทันเลยว่าตึกตีตึกตักตึกตัก ไว้อยู่มาเอาก็ได้ ก็ ฟ้าดีกว่ากับส้ม ส้มใส่ชู ตอนนี้เราเก็บให้ได้ 3,000 ดวง น่าจะง่ายง่ายอยู่ ไม่ยากมาก ตึกมาละ น่าจะมาแถว
The zombies are coming.
เอาเลย แล้วก็ขุด ว่าเราจะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ให้มันใกล้ๆหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวน่าจะอันนี้ มันมาละ ไปเลยครับ เฮ้ยแตงโม เดียวน่าจะ โอ้ยกลายเป็นธรรมะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นธรรมะครับ แตงโมทีเดียวไม่งตายเลย ระเบิดก็ดี ปึ๊บ ปุ๊บกินเข้าไปกินเข้าไป เดียวตายครับ <laughs> กินเข้าไปครับ หยับหยับหยับอร่อยเลยดิ แตงโมครับ นี่เรามีได้แล้ว ถึงว่า กิน เฮ้ยแอนตี้แอนตี้ได้แอนตี้ได้ชุบ หยับหยับ จบโคตรเร็ว ไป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 จบจบจบ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ด่าน29อีกไม่กี่ด่านเองไว้คลิปหน้าอาจจะทีเดียวเลยก็ได้มั้งเล่นให้มันจบๆเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเวลาจะพอหรือเปล่าว่าด่านบอสมันจะนานหรือไม่นานโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นเพียงนี้กันนะครับก็ไปเจอคลิปหน้าอีกไม่แค่ไม่กี่ด่านทุกคนก็จะได้ดูอีกภาคใหม่แล้ว ก่อนที่ผมจะจากไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแล้วก็ท่านผู้ชมก็ได้ดูเป็นคนแรกด้วยใครที่กดกระดิ่งนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ